รออะไรล่ะขอลองเลยได้ไหมล่ะ ก็คือ
ก็ทาไปเลยสิคะมันจะได้ฟู
ลบปากก่อนใช่ไหม
ใช่พี่นัทปากมันจะฟูแบบฟูอ่ะเนี่ยแต่งหน้ามาก็ใช้ก่อนแต่งหน้านะ
เออ
แล้วก็คว้ามานี่ตลับหนึ่งแพงไหมคะจะมีเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยต้องขายของแพงๆปะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นค่ะพี่นัท199
อันนี้อยากรู้
บาท
เท่าไหร่นะ
จริง 199
ตลอดมา 199
199นี้ก็คือทำให้น้องกิ๊กมีเป็น300 ล้าน
จริงค่ะพี่นัท
เออ
โหดมากอ่ะเดี๋ยวขอทาใกล้ๆกัน
นะฮะต้องบอกว่าเนี่ย ลูกค้าของน้องกิ้งเนี่ยเยอะมากนะเขาบอกว่าดีมากค่ะปากหายดำคล้ำจริงๆเขาบอกว่าใช้ดีมากๆค่ะแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกเลยค่ะที่หนูเลือกใช้แล้วก็เลือกขายด้วย
นี่
อ่า
อุ้ย
เออ
ตอนนี้ปากดูแบบ
อ๋อแต่ว่ามันทำให้ปากแบบดูอวบอิ่มเลยเนาะเพราะมันเงาเนาะ
ใช่
จูบุมากอ่ะ
เออมันเงาอ่ะ
ดูแบบเบนๆขึ้นหน่อยนึง
ปากมันดูจูบุมากเนี่ย และที่สำคัญนะคะคือกลิ่นหอมมากตอนอยู่ในตลับเนี่ยมันจะเหมือนแดงเข้มนะแต่พอทามาจริงๆ
มันสวยอ่ะ
มันแบ๊วมากเลยอ่ะ
เออมันแบ๊วสิมัน
มันละเลือดพี่นัทปากสวยมากแม่สวย
เนี่ย จึ้งมาก
เออ
โอ้ดีอ่ะ
นะฮะ ก็ใครชอบสีนี้ก็เลือกเป็นแอปเปิลแดงเนาะแต่ว่ามันจะมีอีกสีหนึ่ง้ที่เป็นสีลูกพีชนะฮะก็จะออกอันนั้นก็จะออกส้มๆหน่อย
อันนี้ดีมาก โอ เฮ้ย หอมมากนะขอลองดมอีกอันหนึ่งก่อนนะแป๊บนึงนะตอนนี้คือโดนป้ายยาแล้วนะคะทุกคนค่ะ
นะฮะ โดนป้ายยาแล้วราคาแบบ 199 อ่ะพี่นัท
เลิศมาก นี่อันนี้สีอีกสีหนึ่งจะเป็นแบบนี้
ผีค่ะ
เดี๋ยวลองสวอชให้ดูกัน
นี่เห็นไหมล่ะลูกค้าแบบช่วยกันพิมพ์เวอร์บอกว่า lip filler 199 บาทคือดีขั้นสุดค่ะ
อ๋ออันนี้จะออกส้ม
ใช่แล้วนี่จะชมพูหน่อย
อันนี้จะออกแบบชมพูแดงหน่อยอ๋อก็แล้วแต่วัน
ชมพูชมพู ค่ะ
เนาะว่ายังไงนะคะปังมักจะขาย199นี่คือรวยเป็นร้อยล้าน
ใช่